เดี๋ยววันนี้เราจะไปปลูกผักโขมกัน อันนี้คือแปลงที่เราจะมาปลูกผักโขมกันนะครับ อันนี้ก็ขึ้นแปลงไว้เรียบร้อยแล้ว แต่ว่าเดี๋ยวต้องมา ซุยแปลงให้สวยงามอีกหนึ่งรอบ นี่ครับเมล็ดผักโขม เม็ดกลมๆดำๆเม็ดเล็กมาก เวลาโปรยก็ต้องกะระยะให้ดีๆครับไม่นั้นมันจะขึ้นแน่น ก็มือใหม่ๆก็ลองดูครับ ไม่ลองไม่รู้ ถ้าครั้งนี้มันแน่น ครั้งหน้าก็ ค่อยๆปรับวิธีกันไป ปูเสร็จแล้วไอ้หว่านเสร็จแล้วก็ เมื่อหว่านเสร็จแล้วก็มาปูฟาง ถ้าเป็นฟางเก่าที่เราหมักแล้วก็จะดีมากนะเพราะว่ามันพวกเมล็ดข้าวมันจะไม่งอก ไม่ต้องมาถอนเมล็ดข้าวในแปลงผักของเราอีก เสร็จเรียบร้อยก็รดน้ำให้ชุ่มฉ่ำ เรียบร้อยครับการปลูกผักโขมอีกประมาณสัก 3-4 สัปดาห์ก็เก็บเกี่ยวพร้อมจำหน่าย ก็ยังไงฝากกดติดตามกันด้วยนะครับ